สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับหวยแพร
ครับ หวยแพร เพื่อคนจน ยาวใหญ่ขนเยอะ
และเพื่อคนรวยด้วยนะคะ
ครับเรามาแบ่งปันทั้งคนจนและคนรวยครับ ถ้าถูกแล้วจะได้รวยยิ่งขึ้น คนจนก็ หายจนนะครับขอให้สูตรเข้าต่อนะครับ
โอเคนะคะ มาพบกันเลยค่ะ อาจารย์นำมาฝากนะคะ
ครับหวยแพรนี่ทำมาจากเลขมาครบนะ8ตัว อยู่ไหนแล้วเนี่ย ภาพ นี่แน่
ภาพตั้งแต่ยกหนึ่งเลยเหรออาจารย์
ใช่แล้วนี่ภาพ งวดที่1ครับ1 2 3 5 4 1 2 3 5 4 6 2 5 3 ภาพเลยทีนี้ยกที่1
ยกที่2 0 4 6 8 2ออก068ว้ายป้าป้าบด้วยละ
ใช่แล้วคำว่าป้าบป้าบนี่คือ9เป้าครับ3ตัว งวดที่3ครับ159มี1 3 5 9 7ป้าบป้าบอีกแล้วครับ งวดที่4 0 2 3 6 8
ออก308ป้าป้าบอีกแล้วอุ้ยสะใจจังเลย
ใช่แล้วครับสะใจถ้าเข้าทุกงวดนะ งวดที่5ก็ 5 7 9 3 1
6 5 9 7ป้าบอีกแล้วอุ้ยเสียวจังเลย
ครับจะได้เสียวทุกยกกับงวดที่6 0 5 6 9 8 ออก905นี่ก็ยังป้าบอยู่ครับ งวดที่7 1 6 7 8 0 ออก8 6 7
ว้าย ป้าบอีกแล้ว ป้าบอย่างนี้ ทุกที ก็มีความสุขสินะ
งวดที่8ครับ1 2 4 6 8อุ้ยทำไมปากแห้งจังเลย
เป็นอะไรอาจารย์ ไม่ทาลิปมันเหรอ
โอ้นึกออกแล้ว ลมหนาวมาเยือน ลมหนาวฝนกำลังจะหาย ลมหนาวกำลังจะมา อาจารย์ใส่เสื้อกล้าม ตัวเดียว นุ่งกางเกงในตัวเดียว อุ้ย
ตายแล้วอาจารย์เลยเถิดไปแล้วนะ นี่ นุ่งเกงในตัวเดียวบ้าไง ว้าย
ไม่ใช่ กางเกงใน หนึ่งตัวอยู่ในกางเกงยีน อีกหนึ่งตัวแหม่ อะไรกัน
อ๋อ อุ้ยตายตาย อุ้ยอันนี้ก็เรียกว่าป้าบไหมอาจารย์
อันนี้ก็ป้าบครับแต่ว่าพอป้าบเสร็จก็หาม ไปโยนทิ้งข้างคลองเลยเนี่ย แต่ถ้าคูดโต๊ดนี่ไหวนะ
ใช่แล้ว
วันที่10 2 4 6 5 1 ออก 6 4 2อันนี้ก็ป้าบอย่างแรง วันที่11ครับ
01256นี่ก็ป้าบอย่างจัง
ใช้ได้สิริ12ครับ1 5 6 9 2ออก1 9 6ป้าบป้าบป้าบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
เฮ้ยตายมันเกี่ยวกันยังไงไหมเนี่ย พิลึก กึกกือ
13 0 2 4 7 8 6 8 0 7
ป้าบป้าบอีกแล้ว
วันที่14ครับ1 3 4 7 5ออก4 1 7ปาบปาบอีกแล้ว วันที่15ครับ0 1 4 5 7
6405อุ๊ย ป้าบอีกแล้ว
นั่นไง มาช่องนี้มีแต่ป้าบป้าบ16ครับ1 4 5 9 2ออก5 9 4อุ้ยป้าบอีกแล้ว วันที่17 35867 6583
ป้าบอีกแล้ว
18ครับ23061
ไอ้นี่มันป้าบแบบไหนอาจารย์
อันนี้มันพังปาบ หมดแรงเลยเบิ้ลข้างหน้า โอเคก็ถือว่า นะยังได้อยู่2ตัวและกุดโทษด้วยวันที่19ครับ03726 6703มาครบ
ป้าบอีกแล้ว อุ้ยตาย
67923
อุ้ยตายป้าบข้างหน้าเหรออาจารย์
ใช่แล้วงวดที่แล้วก็พังภาพเหมือนกันนะบางคน เล็งจะป้าบภาพแต่ ไม่ได้เลย โดนไปป้าบออกข้างหน้า
เฮ้ย เซ็งเลยใช่ไหมคะ วันนี้เอาใหม่ค่ะจะได้ป้าบป้าบป้าบ นะ
ครับ21ครับ1 9 2 3 5 5ทีนี้เราก็จะต้อง มีการป้าบเพิ่มขึ้นครับ อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน นี่ครับเอาเลยไปอีกหน่อย1 2 4เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาจับคู่ให้ครับ หรือถ้าอยากจะเห็นแบบ สูตรเต็มนะเดี๋ยวก็จะให้ดูก็ได้ครับนี่ ถอดกางเกงให้ดูเลยครับ หมดเปลือกเลย เห็นไหมครับ ยาวใหญ่ ขนเยอะ เห็นไหมขนมาเยอะครับ เมื่อกี้ดูสถิติแล้วนี่ก็เนี่ยงวดที่แล้วนู่น669นะนี่ ครับดูได้เลยนะ วันนี้ก็มีตามนี้นะ9 1 2 3 5 6 7 8เนี่ย นั่นแหละครับ ดูกันไปนะ แคปหน้าจอแล้วก็ใช้2นิ้วแหวกขยายออกมานะครับ แหวกขยายออกมาก็จะเห็น เลข1อยู่ตรงกลางนะครับจะเห็นเลข1อยู่ตรงกลาง แล้วก็ จะเห็นเลข0เห็นไหมครับนี่ เลข0อยู่ใกล้เลข1ครับ
อะไรนะอาจารย์เนี่ยนี่ บางคนเขาคิดลึกอีกนะ เขาคิดลึกๆนะ
อะไรอะสิริคิดลึกอะ
คิดลึกไง
อ๋อ ใจเต้นบอกว่าคิดลึก อาจารย์ก็ คึกฤทธิ์ <laughs> พระเจ้าช่วย กล้วยทอดนะครับใช้2นิ้ว ฉีบก่อนนะครับแคปหน้าจอก่อนแล้วก็ใช้2นิ้วนะแหวก ก็เข้าไปใกล้ก็จะเห็นเลข1สั้นๆแล้วก็จะเห็นเลข0เนี่ยครับ ดึงสั้นนิดเดียวใช่ไหม
อ้าวไหนบอกว่ายาวใหญ่ คนเยอะ
เฮ้ยพอแล้วทีลิเดี๋ยวมาจับคู่ดีกว่า คู่แพรนะ
ได้เลยอาจารย์เดี๋ยวคนจะคิดไปใหญ่เลย สิริก็สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วว้าย
อะไรกันเนี่ย นี่คือแหพวยครับ หรือว่าหวยแพร ที่ทุกคน อยากสัมผัสล้ำลึก นี่คือแหพวย หวยแพรเพื่อคนจนครับ คนรวยก็ดูได้ครับมมพห
อะไรอีกอาจารย์
ไม่มีปัญหาครับ ชุดที่1เด่น1 9 2 3 5หรือจะเอาชุดนี้1 9 2 3 7หรือจะเอาชุดนี้9 2 3 5 7หรือจะเอาชุดนี้2 3 5 7 8หรือจะเอาทั้ง4ชุด ก็เพิ่มหน่อยแต่ถ้ามันถูกขึ้นมาบางทีก็ถูกทีละ2ชุด3ชุด ตามที่เห็นประวัติเลยนะครับ เพราะช่องนี้ชอบเบิ้ล ครั้งเดียวไม่เคยพอ ยาวใหญ่ ขนเยอะ ครับ หรือจะเอาชุดอื่นๆที่ให้ดูแล้วเมื่อกี้นะ
ใช่แล้วจะจับแบบไหน พลิกแพลงได้เลยนะคะ เอาแบบท่าไหน ท่าแพ3ตัว โต๊ดหรืออะไรนั่นน่ะ
ครับใช่แล้วครับมี3ตัวโต๊ดอยู่ในช่องอาจารย์แอด คารามายนะครับ ในช่องนี้ก็หวยแพรแหพวย โอเคนะครับหวังว่าคงเจ้าเข้าใจกันแล้วเนาะ อาจารย์ก็เหนื่อยแล้ว เริ่มหิวข้าว วันนี้รู้สึกมีความสุข อารมณ์ดี นะครับ ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ